เอ่ออย่างที่เรียนนะครับว่ามันครึ่งๆนะครับเอ่อเมื่อกี้สักเข้ามา แปดหมื่น ใช่ไหม year to date นะครับตั้งแต่ต้นปีต้นมานะครับเอ่อเข้ามาลงทุนพันธบัตรระยะยาวเนี่ยประมาณ สามหมื่นห้าพัน สามารถเหลืออีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นพันธบัตรระยะสั้นนะครับ ประมาณ สี่หมื่น เศษๆครับ
จริงๆมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอาจารย์ที่เป็นที่เป็นเม็ดเงิน
ใช่ครับอ่าครับก็ประมาณเกือบ ห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับครับผมครับแต่ถ้าเกิดตลาดหุ้นจีนขึ้นมาเยอะๆเนี่ยก็มีโอกาสนำกลับมาอีกนะครับยังไม่รวมอย่างที่เรียนนะครับว่ายังไม่รวม
ค่ะ
เอส ซี ดี Account ที่ยังอยู่นะครับยังอยู่ เก้าแสน ล้านนะครับที่ผมคำนวณเนี่ยนะครับมีโอกาสนำกลับเข้ามาอีกประมาณ สามหมื่น หกหมื่น ล้านครับบังเอิญเขาอ่านว่าตลาดพันธบัตรเนี่ยปีนี้ดีนะครับเขาเลยมาลงทุนนะครับแล้วบังเอิญประกอบกับค่าเงินบาทแข็งขึ้นเกิดจากการที่ว่าดอลลาร์เนี่ยเอ่อเป็นการอ่อนแอเชิงโครงสร้างด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยเขาเลยได้กำไรสองเด้งครับครับส่วนหนึ่งคือเรื่องของการลดดอกเบี้ยของธนาคารกลางต่างประเทศนะครับที่สำคัญที่สุดคือของสหรัฐนะครับที่ปล่อยสภาพคล่องออกมานะครับพอปล่อยสภาพคล่องออกมาเนี่ยแน่นอนตลาดทุนเพิ่มขึ้นนะครับสอง
ค่ะ
จี ดี พี ดีขึ้นนะครับฉะนั้นเนี่ยผมเลยมองว่าภาพนี้แหละเป็นภาพที่เรียกว่าทำให้ตัวเอ่อ side effect ในทางบวกนะครับแต่ถ้าเกิดเข้ามามากๆเนี่ยนำไปสู่เรื่องของขีดความสามารถในการแข่งขันถ้าแข็งขึ้นกว่านี้อีกประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็จะเป็นส่งสัญญาณอันตรายต่อเรื่องความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยครับ
บอนด์ทองคำหุ้น แล้วก็ เอฟ ดี ไอ นะคะ ทีนี้ประเด็นสำคัญคือบอนด์เพราะเมื่อสักครู่อาจารย์วิศิษฐ์บอกว่าถ้าเราจะดูว่าเม็ดเงินที่เข้ามาดันให้เงินบาทแข็งค่านะคะ เป็นเม็ดเงินประเภทไหนนะคะ ก็ต้องดูการลงทุนในตลาดพันธบัตรนะคะ ตอนนี้เป็น hot money แล้วหรือยังคะ เงินที่เข้ามาในตลาดพันธบัตรทั้งหมดเนี่ยค่ะอาจารย์
เอ่ออย่างที่เรียนครับว่ามันครึ่งๆนะครับเอ่อเมื่อกี้สักเข้ามา แปดหมื่น ใช่ไหม year to date นะครับตั้งแต่ต้นปีต้นมานะครับเอ่อเข้ามาลงทุนพันธบัตรระยะยาวเนี่ยประมาณ สามหมื่นห้าพัน สามารถเหลืออีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นพันธบัตรระยะสั้นนะครับ
ค่ะ พันธบัตรระยะสั้นตัวเลขวงเงินเท่าไหร่นะคะ
ประมาณ สี่หมื่น เศษๆครับ
สี่หมื่น เศษๆก็ จริงๆมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอาจารย์ที่เป็นที่เป็นเม็ดเงิน
ใช่ครับอ่าครับก็ประมาณเกือบ ห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับครับผมครับ
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้เฉพาะช่องทางพันธบัตรรัฐบาลนะครับเฉพาะช่องทางเดียวนะครับแต่เมื่อกี้อย่างที่เรียนนะครับว่าเงินนักลงทุนไทยที่เอากลับเข้ามาเนี่ยนะครับ
แล้ว
เฉพาะตลาดเวียดนามกับตลาด ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ย สองหมื่น ล้านนะครับ ตลาด หุ้นจีนเนี่ยก็ขายแล้วเอากลับเข้ามาเนี่ยประมาณ สามพัน นะครับแต่ถ้าเกิดตลาดหุ้นจีนขึ้นมาเยอะๆเนี่ยก็มีโอกาสนำกลับเข้ามาอีกนะครับ
ค่ะ
ยังไม่รวมอย่างที่เรียนนะครับว่ายังไม่รวม เอฟ ซี ดี Account ที่ยังอยู่นะครับยังอยู่ เก้าแสน ล้านนะครับที่ผมคำนวณเนี่ยนะครับมีโอกาสนำกลับเข้ามาอีกประมาณ สามหมื่น หกหมื่น ล้านครับ
ค่ะก็จะมีดีมานด์ความต้องการเงินบาทอีกมหาศาลนับแสนล้านถ้าเป็นไปตามสมมติฐานของอาจารย์นะคะแต่ว่าที่สนใจก็เพราะว่า ตัวบอนด์สั้นเนี่ยเป็นต่างชาตินะคะคือที่เหลือเป็นเงินคนไทยเขาอาจจะไม่เอากลับออกไปก็ได้หรือจะไปนะคะแต่ว่าบอนด์ต่างชาติเนี่ยเข้ามาโดยสถิติแล้วเนี่ย เงินจะเป็นเงินเก็งกำไรใช่ไหมคะคือถ้าทำกำไรได้แล้วเขาก็จะไหลออกไป
อ่านะครับที่เขามานี่เขามองอย่างนี้ครับว่าเขามองเนี่ย ธนาคารมีโอกาสที่เราลงดอกเบี้ย นะครับสังเกตไหมครับเราลงดอกเบี้ยไปแล้วเนี่ยนะครับเอ่อปีนี้นะครับ ทิศทางมันชัดเจนนะครับว่า เรามีโอกาสลงดอกเบี้ยต่ออีก นะครับฉะนั้นเนี่ยพอเขาอ่านตั้งแต่ต้นปีนะครับเขาเลยเอาเข้ามานะครับเอ่อเอาเข้ามาส่วนหนึ่งเพื่อที่ enjoy เรื่องของตัว เอ่อตัวพันธพันธบัตรราคาพันธบัตรที่ดีขึ้นนะครับผมมีสไลด์หนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับที่ว่าการลงทุนในตลาดพันธบัตรเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ต้นปีต้นมาเนี่ยนะครับให้ผลตอบแทนได้ค่อนข้างดีนะครับขออนุญาตดูสไลด์ห้านิดนึงนะครับ สไลด์ห้าเนี่ยนะครับ นะครับเป็น ผลตอบแทนนะครับที่ลงทุนในพันธบัตรทั่วโลกนะครับของ emerging market นะครับ เอ่อ emerging market ปีนี้เนี่ยนะครับการลงทุนในพันธบัตรเนี่ยให้ผลตอบแทน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละนะครับซึ่ง ใกล้เคียงปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เอ่อการที่ว่าการที่ว่า เอ่อ เทรนด์ของการลงทุนพันธบัตรเนี่ยรวมทั้งประเทศไทยด้วยเนี่ยที่ฝรั่งเอาเงินเข้ามาเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าลงทุนเฉพาะประเทศไทยนะ เขาลงทุนในประเทศอื่นๆด้วยนะครับ emerging market อื่นนะครับ เอ่อที่เอ่อคาดการณ์ว่ามีการแบงก์ชาติเนี่ยมีการลดดอกเบี้ยนะครับฉะนั้นจะสังเกตว่าปีนี้นะครับว่าเป็นปีที่ผลตอบแทนค่อนข้างดีนะครับกับตลาดพันธบัตรนะครับ Capital Gain ในพันตลาดพันธบัตรค่อนข้างเยอะนะครับ Year to date เนี่ยเกือบเกือบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งอาจจะทะลุเมื่อเมื่อเปรียบเทียบปี สองพันสิบเจ็ด ก็ได้นะครับฉะนั้นการโดยสรุปนะครับก็คือว่าเป็นปีที่ดีของการลงทุนในตลาดพันธบัตรนะครับฉะนั้นเนี่ยเอ่ออาจจะบอกว่าบังเอิญเขาอ่านว่าตลาดพันธบัตรเนี่ยปีนี้ดีนะครับเขาเลยมาลงทุนนะครับแล้วบังเอิญประกอบกับค่าเงินบาทแข็งขึ้นเกิดจากการที่ว่าดอลลาร์เนี่ยเอ่อเป็นการอ่อนแอเชิงโครงสร้างด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยเขาเลยได้กำไรสองเด้งครับครับ
ค่ะ ค่ะ แต่ถ้าฝั่งของประเทศที่เป็นปลายทางนะคะ อย่างเราโอเคในช่วงสั้นเราได้รับเงินลงทุนนะคะ แต่ว่าด้านหนึ่ง เอฟเฟกต์ก็คือทำให้เงินบาทแข็งค่าขึ้นมาอย่างที่เห็น แล้วก็อาจจะไปกระทบกับเรื่องของขีดความสามารถในการแข่งขันของฝั่งของผู้ส่งออกนะคะ ทีนี้ ตัวของ Hot Money นะคะ โดยธรรมชาติแล้ว เขาจะมี Side Effect กับตลาดยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
Side Effect นะครับก็ขออนุญาตนะครับเอ่อ Side Effect ในทางที่ดีก่อนนะครับเอาทางที่ดีคือตลาดหุ้นตลาดทุนขึ้นนะครับขออนุญาตดูสไลด์แปดนิดนึงนะครับอ่านะครับขออนุญาตดูสไลด์แปดนะครับ สไลด์แปดเนี่ยนะครับเป็นสไลด์นี้ครับว่า เมื่อดูการแข่งขันเอ่อเมื่อดูการอ่อนค่าของค่าเงิน ยู เอส นะครับสิบเอ็ดครั้งในอดีตนะครับ จะสังเกตนะครับเส้นสีฟ้าเนี่ยจะเป็นการเรียกว่าผลตอบแทนของตลาดหุ้นในประเทศนั้นนะครับจะสังเกตว่าลาตินอเมริกาเนี่ย outperform สุดเลยนะให้ผลตอบแทน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะครับถัดมาเนี่ยนะครับจะสังเกตนะครับ emerging market ให้ผลตอบแทนประมาณสักเกือบเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะสังเกตนะครับว่าหุ้นเรา bottom แถว หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับขึ้นมาแถวประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อย เนี่ยก็ใกล้เคียงกับที่สถิติที่ออกมานะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยมีการอ่อนค่าเชิงโครงสร้างของ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยผลตอบแทนในตลาดทุนเนี่ยนะครับมักจะดีทั่วโลกเลยทั่วโลกเลยนะครับ เอ่อส่วนดาวดาวเนี่ยดาวดาวเนี่ยเครื่องหมายดอกจิกเนี่ยนะครับเป็นการบอก frequency ที่เกิดนะครับหมายความว่า สิบเอ็ด ครั้งที่ผ่านมาเนี่ย โอกาสถูกเนี่ยอย่างของ emerging market นะครับเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับฉะนั้นเนี่ยคนเอ่อนักลงทุนที่สามารถอ่านค่าเงินดอลลาร์ได้นะครับแบบเชิงเรียกว่าอ่อนแอเชิงโครงสร้างเนี่ยนะครับก็จะ position เข้าไปที่ตลาดทุนแล้วนะครับฉะนั้นรอบนี้ก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับอันนี้ สิบเอ็ด ครั้งในอดีตจะเป็นอย่างนั้นนะครับเอ่อผมมองอย่างนี้ครับว่าอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของตัว เรื่องของตัวเอ่อ เอ่อ side effect ในทางบวกนะครับที่ทำให้ตลาดทุนดีขึ้นนะครับ side effect ทางเศรษฐกิจนะครับผมขออนุญาตดูสไลด์หกนิดนึงนะครับ สไลด์หกนะครับ สไลด์หกเนี่ยแน่นอนการที่ว่าธนาคารกลางแต่ละประเทศเนี่ยรวมทั้งสหรัฐอเมริกาเนี่ยเอ่อ ลดดอกเบี้ยเนี่ยนะครับมันทำให้ตัว เอ็ม ทู นะครับเอ่อ เอ็ม ทู นี่คืออะไรนะครับก็คือเรียกว่าตัวเม็ดเงินในตลาดเอ่อเม็ดเงินในระบบธนาคารเม็ดเงินทั่วโลก liquidity ทั่วโลกสภาพคล่องทั่วโลกดีขึ้นนะครับจะสังเกตนะครับว่าตัว เอ็ม ทู เนี่ยนะครับก็คือจะเป็นเอ่อเส้นสีฟ้านะครับสังเกตนะเส้นสีฟ้านะครับ เส้นสีฟ้าเนี่ยนะครับ สังเกตนะครับ เอ็ม ทู เนี่ยนะครับสภาพคล่องตอนนี้ดีกว่าสมัยเมื่อ หกเจ็ด เดือนที่แล้ว นะครับ ส่วนหนึ่งคือเรื่องของการลดดอกเบี้ยของธนาคารกลางต่างประเทศนะครับ ที่สำคัญที่สุดคือของสหรัฐนะครับ ที่ปล่อยสภาพคล่องออกมานะครับพอปล่อยสภาพคล่องออกมาเนี่ยแน่นอนตลาดทุนเพิ่มขึ้นนะครับสอง จี ดี พี ดีขึ้นนะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมเลยมองว่าภาพนี้แหละเป็นภาพที่เรียกว่าทำให้ตัว side effect ในทางบวกนะครับ แต่ถ้าเกิดเข้ามามากๆเนี่ยนำมาสู่เรื่องของขีดความสามารถในการแข่งขันนะครับ เมื่อกี้เราเห็นภาพของตัว อาร์ อี อี อาร์ แล้วของไทยนะครับว่าถ้าแข็งขึ้นกว่านี้อีกประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็จะเป็นส่งสัญญาณอันตรายต่อเรื่องความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยครับ
ค่ะทีนี้
ก็ขออนุญาต เอ่อ side effect ในทางบวกและลบเลยครับ
ค่ะ สิ่งที่อาจจะมีข้อเรียกร้องนะคะ อย่างหนึ่งของทางฝั่งของผู้ที่รับผลกระทบก็คือภาคของการส่งออกนะคะ เขาก็ขอให้แบงก์ชาติที่เป็นหน่วยงานดูแลโดยตรงเข้ามาบริหารจัดการนะคะ อาจารย์คะ ในทางกลไกเนี่ยการเข้ามาแทรกแซง ค่าเงินบาทเนี่ย มันควรทำหรือเปล่า ทำแล้วมีผลลัพธ์อย่างไรคะ
ครับขออนุญาตสไลด์เก้านิดนึงกลับไปสไลด์เก้านิดนึงนะครับ ในสไลด์เก้าเนี่ยสังเกตนะครับ อย่างที่เรียนนะครับว่า ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ธนาคารกลางประเทศไทยเนี่ยเรียกว่า buy dollar เมื่อไหร่ก็ตามบาทแข็งขึ้นนะครับ ธนาคารกลางเนี่ยก็จะ buy dollar นะครับ ซื้อดอลลาร์นะครับ ขายบาทนะครับ เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะครับ ช่วงนั้นเนี่ย forward market เนี่ยอยู่ประมาณ สามหมื่นสามพัน นะครับ ตอนนี้อยู่ประมาณสัก สองหมื่นสองพัน นะครับ หมายหมายความว่าการแทรกแซงผ่านตลาด forward เนี่ยลดลงแล้วนะครับ อย่างที่เรียนนะครับว่าพอแทรกแซงมากๆเนี่ยนะครับ side effect นี่มีแน่นอนนะครับ ก็คือหนึ่งทำให้ดอกเบี้ยระยะสั้นลดลง นะครับ ลดลงแต่ลดลงตรงนี้เนี่ยไม่ได้เกิดจากการที่ว่านโยบายการเงินผ่อนผ่อนคลายนะครับ แต่เกิดจากการที่ว่าธนาคารกลางประเทศไทยเนี่ยแทรกแซงค่าเงินบาทเรียกว่า intervention นะครับ intervention เนี่ยนะครับตรงนี้ผมถือว่าอาจจะเป็นกลไกที่ผิดบิดพลิ้วจากตลาดนิดนึงนะครับ อันที่สองเนี่ยทำให้ค่าเงิน swap นะครับที่เวลาเอ่อ import export เนี่ยเวลาส่งออกหรือนำเข้าเนี่ยต้องไป buy เอ่อ swap เนี่ยต่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะราคาผิดเพี้ยนไปนะครับ รวมทั้งเรื่องของตัวเอ่อ ตัวผลกระทบต่องบดุลนะครับของธนาคารพาณิชย์ด้วยนะครับว่าตัว asset yield นะครับจากตัว เอ่อตัวเรื่องของตัว bond yield ที่ลดลงเนี่ยก็ทำให้เขาได้ yield ที่ลดลงด้วยครับ ฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าการแทรกแซงเนี่ยอาจจะต้องเอ่อมีผลเสียด้วยครับ ผลดีแน่นอนก็คือค่าเงินบาทอาจจะหยุดแข็งขึ้นชั่วคราว แต่เนื่องจาก structural decline เนี่ยของดอลลาร์รอบนี้มันแรงมากครับ ทำให้ ทำให้ออกมาคำนวณออกมานะครับว่าตัว ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยมีโอกาสลงไปถึง เก้าสิบสาม นะครับจากจากปัจจุบัน เก้าสิบเจ็ด นะครับ
ค่ะ แล้วถ้าไม่แทรกแซงเลยนะคะ อาจารย์ปล่อยให้เป็นตามกลไกตลาดนะคะ ดอลลาร์ที่จะแข็งค่าไปถึงระดับ เก้าสิบสาม คือนั่นก็หมายความว่าประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เศษๆนะคะ จากปัจจุบันเนี่ย ผลกับบาทโดยเปรียบเทียบแล้วจะเป็นเท่าไหร่คะอาจารย์วิศิษฐ์
เอ่อผมต้องมีคิดว่ามีโอกาสลงไป เอ่อต่ำกว่าสามสิบสองได้อะครับครับเพราะว่าทำไมครับเพราะว่าอันนี้คือภายในภายในหนึ่งปีนะครับภายในหนึ่งปีเพราะว่ารอบนี้เนี่ยเอ่อ
ค่ะ
แรงกระแทกเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับจากเศรษฐกิจที่แย่นะครับจาก fiscal policy ที่แย่นะครับจากการแทรกแซงเฟดต่างๆเนี่ยนะครับ เอ่อ แล้วรวมถึงผลการที่ว่าการที่ว่า demand ของสกุลเงินอื่นๆสกุลสกุลเงินอื่นๆเนี่ยที่นอกเหนือจาก ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยจะมีค่อนข้างมากนะครับฉะนั้นพอ สามสี่ ปัจจัยนี้รวมกันเนี่ยก็ทำให้ค่าเงินบาทมีโอกาสแข็งขึ้นครับแต่ว่าเป็นการแข็งขึ้นตามภูมิภาคนะครับจะสังเกตนะครับเมื่อกี้แล้วชาร์ตแรกที่เราเห็นเนี่ยนะครับว่าภูมิภาคอื่นก็แข็งขึ้นด้วยครับอย่างน้อยขีดการแข่งขันต่างๆเนี่ยเมื่อเราเปรียบเทียบกับภูมิภาคอื่นที่แข็งขึ้นด้วยเนี่ยครับเราก็ยังพอไหวอยู่ครับจะสังเกตนะครับรูปนี้เห็นชัดเป็นต้นนะครับว่าประเทศอื่นเนี่ยนะครับก็แข็งค่าขึ้นด้วยสิงคโปร์ดอลลาร์ก็แข็งค่าขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ค่ะอาจารย์คะ
ฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เอ่อเราไม่ได้กระทบประเทศเดียวครับประเทศอื่นกระทบด้วยครับ
ค่ะ ตรง เอ่อ ระดับของค่าเงินก่อนค่ะอาจารย์คะ ปัจจุบันก็ สามสิบเอ็ดบาทห้าสิบ สามสิบเอ็ดบาทหกสิบ แล้วนะคะ คือถ้า เอ่อ อนาคตดอลลาร์แข็งไปมากกว่านั้นเนี่ย เอ่อ มันก็เป็นระดับที่จะหลุด สามสิบ บาทได้เลยนะคะ อาจารย์วิศิษฐ์
ใช่ครับมีโอกาสครับอ่าครับเพราะว่า คือ ถ้าดูจากเทรนด์แบบนี้มีโอกาสครับมีโอกาสสูงมากครับ
ค่ะ แล้วส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ เอ่อ ระดับที่เปรียบเทียบใน ranking ค่ะอาจารย์ คือด้วยความที่การแข่งขันในตลาดส่งออกบ้านเรานะคะ เราไม่ได้แข่งกับไต้หวัน ไม่ได้แข่งกับสิงคโปร์ เอ่อ เราแข่งกับเวียดนามกับอินโดนีเซีย ซึ่งเขาจะอยู่ในโซนอ่อนนะคะ ตรงนี้เราเกาะกลุ่มก็จริง แต่เราไปเกาะกลุ่มประเทศที่เขาน่าจะเศรษฐกิจค่อนข้างเข้มแข็งสินค้าส่งออกก็เป็นเทคโนโลยีนะคะ ตรงนี้ เอ่อ มันอาจจะต้องตีความการเกาะกลุ่ม ให้ ให้ชัดเจนกว่านี้หรือเปล่าคะอาจารย์
อ่าใช่ครับคืออินโดนีเซียเนี่ยหนึ่ง การเมืองเขาไม่มีเสถียรภาพนะครับ อันที่สองเนี่ยนะครับ เอ่อเขาสกุลเอ่อเขา based on commodity เยอะ นะครับ commodity ปัจจุบันอ่อนนะครับฉะนั้นอินโดนีเซียเนี่ยเราอาจจะ เอ่อเปรียบเทียบไม่ได้นะครับ เอ่อสกุลเงินเขาเขาเขาควรอ่อนอยู่แล้วนะครับ ถัดมาเนี่ยเราเปรียบเทียบเวียดนามนะครับ
อืม
เวียดนามเนี่ยนะครับ reserve เขาไม่เยอะนะ นะครับ forex reserve เขาไม่เยอะเมื่อเปรียบเทียบกับเรานะครับฉะนั้นเนี่ยจะสังเกตนะครับว่า forex reserve ของเขาเนี่ยนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับเราบังเอิญผมไม่มีตัวเลขมานะครับแต่ถ้าดูจาก forex reserve ต่างๆเนี่ยนะครับ ของเขาไม่มากเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยเวียดนามก็ควรจะอ่อนนะครับเข้าไป export base นะครับอ่าฉะนั้นเนี่ยคือ
ค่ะ
ถ้าเปรียบเทียบกับ tier ข้างบนเนี่ยนะครับแน่นอนเรากลับไปกลับไปอยู่ที่ tier ของ North Asia นะ
อืม
แสดงว่าคือค่าเงินบาทของเราแข็งขึ้นนะครับอย่างที่ปัจจัยอย่างที่เรียนนะครับว่า
ค่ะ
ว่าความต้องการเงินบาทสูงขึ้นจากนักลงทุนต่างประเทศเองนะครับนักลงทุนไทยเองนะครับแบงก์ชาติแทรกแซงลดลงนะครับราคาทองคำที่มีที่เรามีค่อนข้างมากเนี่ยนะครับฉะนั้น สี่ห้า ปัจจัยเนี่ยจึงทำให้เรากลับไปอยู่ใน tier บนนะครับจริงๆเนี่ยต้องก็ต้องยอมรับว่าค่าเงินบาทอาจแข็งขึ้นไปนะครับมากเกินไปนะครับแต่ว่าถ้าดูอย่างนี้เนี่ยตัวเลขที่ผมดูเนี่ยผมดูตัว
ค่ะ
อาร์ อี อี อาร์ นะครับ
อืม
เอ่อขีดความสามารถในการแข่งขันเนี่ยเรียงพอไปไหวนะครับแสดงว่าคือเอ่อณเลเวลนี้การส่งออกเรายังพอไปได้นะครับแต่ถ้าเกิดสูงกว่านี้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับเอ่อผมคิดว่าเราอาจจะต้องมาพิจารณาแล้วนะครับว่าค่าเงินบาทแข็งขึ้นไปหรือเปล่าครับ
ค่ะ ทีนี้ถ้าเราจะไม่ให้ไปถึงจุดนั้นนะคะ เพราะว่าคือแค่ปัจจุบัน สามสิบเอ็ด กว่า แล้วเราไปอยู่ใน tier ที่ เอ่อ อยู่ในโซนบนนะคะ ผู้ส่งออกก็บอกว่าเขากระทบมหาศาลแล้วนะคะ อาจารย์คะ ในทางกลไกตลาดการเงินนะคะ เราทำอะไรได้เพื่อให้บาทไม่แข็งขนาดนี้คะอาจารย์วิศิษฐ์
เอ่ออันที่หนึ่งเนี่ยการลงดอกเบี้ยกลไกทางการเงินอันนี้ชัดเจนนะครับเอ่อนะครับการลงดอกเบี้ยเนี่ยนะครับเอ่อตอนนี้ก็มีการคาดการณ์นะว่าเรามีโอกาสลงดอกเบี้ยไปอีก หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับผมว่าหนึ่งครั้งแน่นอนนะครับอีกสองครั้งเนี่ยอาจจะต้องดูนะครับเอ่อผมคิดว่าการลงดอกเบี้ยก็จะทำให้บาทเนี่ยอาจจะเอ่อแข็งค่าลดลงนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยเอ่อถ้าดูจาก สิบ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยจะต้านไม่อยู่นะครับจะต้านไม่อยู่นะครับเอ่อผมคิดเมื่อกี้บอกว่าหลุดสามสิบสองนี่มันหลุดไปแล้วนะครับเอ่อสามสิบสองนี่เป็นตอนแรกที่มองนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่าตอนนี้เนี่ยก็อาจจะลงไป ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับก็อาจจะลงไปสามสิบต้นๆเนี่ยเป็นไปได้ครับเพราะเทรนดอลลาร์รอบนี้อ่อนค่าเชิงโครงสร้างจริงๆนะครับไม่ไม่ใช่ว่าเอ่อเอ่ออ่อนแบบชั่วคราวครับ
ค่ะ แล้วที่เชิงโครงสร้างเนี่ยจริงๆแล้วเมื่อสักครู่อาจารย์วิศิษฐ์มองไว้ หนึ่งถึงสอง ปีนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยจะยังเอาอยู่จะยังกลับมาได้เหรอคะ หรือว่าก็มีความเสี่ยงที่จะถอยลงไปอีกค่ะอาจารย์
อ่านะครับเอ่อผมคิดว่าการคาดการณ์นะครับมากกว่านั้นเนี่ยมากกว่าหนึ่งปีนะครับตัวเลขสำคัญที่สุดเนี่ยก็คือการคาดการณ์ Fed Fund Rate นะครับเพราะปัจจุบันเนี่ยที่ลงไปเก้าเอ่อค่าเงิน ดี เอ็กซ์ วาย โอ ลงไปเก้าสิบสามเนี่ย based on Fed Fund Rate ที่ สามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับถ้าสมมตินะครับอีกปีหนึ่งเราเห็น Fed Fund Rate ว่าไม่ใช่ สามเปอร์เซ็นต์ ละลงไปเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือเอากลับมา สามจุดห้า นะครับณตรงนั้นเนี่ยอาจจะต้องประเมินอีกครั้งหนึ่งครับแต่ว่า รอบนี้เนี่ยนะครับ เอ่อเราเห็น fiscal policy นโยบายการคลังของอเมริกาเนี่ยอ่อนแอมากเลยนะครับผมคิดว่าผลกระทบต่อ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยที่สำคัญอีกอันหนึ่งนะครับก็คือตอนเลือกตั้งเลือกตั้งกลางเทอม นะครับช่วงนั้นน่ะจะมีผลต่อทิศทางการเคลื่อนไหวของ ยู เอส ดอลลาร์นะครับว่าเลือกตั้งกลางเทอมเนี่ยนะครับว่า นโยบายจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับณตอนนี้ ดอลลาร์เนี่ยยังสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลง ปัจจุบันนะครับ
ค่ะ ทีนี้นอกจากลดดอกเบี้ยจะช่วยชะลอการแข็งค่าของเงินบาทแล้วนะคะ มีหนทางอื่นอีกไหมคะอาจารย์วิศิษฐ์ที่สามารถทำได้ในตลาดการเงินค่ะ หรือว่าเชิงนโยบาย
อ่านะครับเอ่อผมคิดว่าที่เห็นชัดๆเนี่ยนะครับก็คือเรื่องลดดอกเบี้ยนะครับเอ่ออันที่สองเนี่ย เรื่องการแทรกแซงเนี่ยผมคิดว่าการแทรกแซงอย่างที่เรียนนะครับว่ามี side effect ค่อนข้างมากนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ตัว swap market เอ่อเอ่อเปลี่ยนแปลงไปนะครับเอ่อผมคิดว่า เอ่ออย่างที่ผมเรียนในสไลด์นะครับว่า แบงก์ชาติมีช่องว่างในการที่ว่าแทรกแซงแต่เขาต้องการอยากแทรกแซงหรือเปล่านะครับนะครับตรงนั้นนะครับเพราะว่า
อืม ค่ะ
ผล ผลพลอยได้ผลข้างเคียงต่างๆเนี่ยได้ไม่คุ้มเสียครับ
ค่ะ แล้วอย่างเช่นมาตรการเรื่องของการให้ออกไปลงทุนนะคะ คือให้เกิดความต้องการเงินดอลลาร์ เกิดการขายเงินบาทในเชิงกลไกตามธรรมชาตินะคะ จะช่วยได้ไหมคะอาจารย์คะ เราควรทำมากกว่านี้ไหมคะ
ครับที่ผ่านมาเราทำค่อนข้างเยอะนะครับจะสังเกตได้ว่าเงินคนไทยเนี่ยนะครับที่ไปลงทุนต่างประเทศเนี่ยนะครับที่กรมสรรพากรคาดการณ์เนี่ยคือสองล้านล้านบาท นะครับ
ค่ะ
อยู่ใน เอฟ ซี ดี เกือบ เก้าแสนล้านนะครับสมมติว่า
ค่ะ
อยู่ในรูปอื่นเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นเงินทุนในตลาดหุ้นจีนนะครับตลาดหุ้นเวียดนามตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ ถ้าเขาอ่านว่านะครับว่าตลาดหุ้นต่างๆเหล่านั้นไม่ perform นะครับไม่ perform นะครับ ก็มีแนวโน้มที่เขาจะเอากลับเข้ามามากกว่าครับฉะนั้นเนี่ยคือ กลไกต่างๆเนี่ยเรา ที่ให้เงินไปลงทุนต่างประเทศเนี่ยนะครับก็ออกไปพอสมควรนะเกือบสองล้านล้านนะครับจนกระทั่งกรมสรรพากรถึงต้องออกนโยบายที่บอกว่าเอาเอาเงินเข้ามานะครับภายในสองปีนี้ไม่เสียภาษีนะครับผมคิดว่านโยบายอาจจะย้อนแย้งนิดนึงกับเมื่อก่อนนะครับแต่ว่าพอออกไปมากๆเนี่ยทำให้สภาพคล่องภายในหุ้นไทยหมดเสน่ห์นะครับการเอาเข้ามาเนี่ยข้อดีเนี่ยทำให้หุ้นไทยมีเสน่ห์นะครับเพราะว่าสังเกตนิดนึงนะครับว่า
ค่ะ
นักลงทุนที่เอาออกเอ่อที่ลงทุนต่างประเทศเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยที่เอาเข้ามาเนี่ยนะครับ จะมีกลุ่มหนึ่งนะครับที่ลงทุนในหุ้น High Yield เลย นะครับ สังเกตนะครับหุ้น High Yield นะครับต่างๆเนี่ยในประมาณสัก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์เนี่ย หรือ หนึ่งถึงสอง เดือนเนี่ยนะครับค่อนข้าง outperform ขึ้นมาเลยนะครับอ่าฉะนั้นเนี่ยและส่วนใหญ่เป็นหุ้น Big Cap ด้วยนะครับฉะนั้นต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับผมว่าทำให้ตลาดหุ้นไทยเริ่มมีสีสันมากขึ้นครับ
ค่ะ ส่วนค่าความสัมพันธ์กับทองคำนะคะ ที่อาจารย์วิศิษฐ์พูดถึงว่าก็สูงประมาณ ศูนย์จุดแปดแปด นะคะ คือ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ตรงนี้ สามารถที่จะปรับเกณฑ์แก้ไขอะไรได้ไหมคะ คือทางทางฝั่งเอกชนก็บอกว่าต้องมาดูเรื่องของดุลนะคะ จะมีการ disconnect เรื่องของความเชื่อมโยงกันระหว่างทองคำกับบาทยังไงคะอาจารย์
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ